ชบา หนูให้พี่มาหาทุกวันแบบนี้ หนูไม่กลัวผัวหนูจับได้เหรอ
พี่ก็รู้นี่ ว่าผัวหนูอะทำงานทุกวัน เขาไม่กลับมาหรอก
ชบา เปิดประตูให้ผมหน่อย ชบา
ผัวหนูกลับมาพี่
อะไรบอกไม่กลับมาเลย
ก็ไม่รู้ พี่ไปหาที่ซ่อนก่อน
ให้ไปซ่อนที่ไหนอะ
ชบา
หลังกำแพงเร็วๆ
ชบา คุณมัวแต่ทำอะไรอะทำไมเปิดประตูช้าจัง
พอดีเมื่อกี้ฉันล้างจานอยู่อ่ะ มันกลับมาแล้วเหรอ มาก่อนหน่อย มาเข้าไปนั่งก่อน วันนี้เหนื่อยไหม มาเดี๋ยวนวดให้ ว่าแต่ทำไมวันนี้ถึงกลับเร็วจังอ่ะ
พอดีวันนี้งานผมเสร็จไวอะผมก็เลยกลับมาก่อน งั้นเดี๋ยวผมไปดื่มน้ำก่อนนะ
ค่ะ รีบออกมาเร็วรีบออกมา รีบกลับไปเลย
ชบา ทำไมคุณไม่แช่น้ำใส่ตู้เย็นล่ะ
พอดีน้ำมันเพิ่งมาส่งอะค่ะ
อ๋อ เป็นไง ช่วงนี้ผมไม่อยู่บ้าน คุณอยู่บ้านคนเดียวเหงาไหม
ไม่เหงาหรอกค่ะ
น่ารักจังเลย เอ้ามอสมาได้ไงวะ มาเข้ามานั่งก่อน นั่งก่อนนะเดี๋ยวไปเอาเบียร์มาให้
โอเค อ้าวโก มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ชบานี่มันหมายความว่ายังไง
พี่โกก็เหมือนพี่นั่นแหละ แอบมาหาหนูตอนที่ผัวไม่อยู่อ่ะ พี่ต้องช่วยหนูนะ ถ้าเกิดพี่ท็อปจับได้หนูตายแน่ๆเลย แล้วพี่กับพี่โกอ่ะก็จะไม่รอดด้วย ช่วยหนูหน่อยนะทำยังไงก็ได้ให้พี่โกออกไปจากบ้านนี้ก่อน นะพี่นะ
อืม
อ้าวมอสเบียร์
เฮ้ยท็อปเมื่อคืนกูไปเที่ยวมาเว้ยไม่ได้จะเต้นให้มึงดู นี่กูไปอย่างนี้เลยเมื่อคืน อย่างมันเมื่อคืนเนี่ย
สาวเยอะเปล่าสาวเยอะเปล่า
เยอะ
โอ้ย
บีอย่างมันเมื่อคืนอย่างมัน
ครั้งหน้าชวนกูไปด้วยนะเว้ย
เออได้ ไปพอแล้วกลับมานั่งกันดีกว่า
ไอ้ยังไม่เว้ย
โอเค